สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่านนะครับ วันนี้ทีมงานดูดีการ์เด้นโฮมนะครับ หลังจากที่ได้เดินทางไปตัดต้นโพ นะครับที่ จังหวัดระยองนะครับ เพิ่งเดินทางกลับมาถึงเมื่อคืนนี้เองนะครับฝนตกตลอดทางเลยนะครับ วันนี้ก็ได้รับ ภารกิจใหม่นะครับ เป็นการเคลียร์พื้นที่นะครับจำนวนสองไร่ นะครับ ติดถนนราชพฤกษ์นะครับ ติดกับโรงเรียนเทคโนโลยีนนทบุรีนะครับ พื้นที่สองไร่นะครับ ภารกิจวันนี้ก็คือการ clearing นะครับ clearing ขนทิ้งนะครับ บางส่วนนะครับ บางส่วนก็ ฝังกลบนะครับ ปรับหน้าดินนะครับ เนื่องจาก ทางเจ้าของนะครับ คุณเกรียงชัยนะครับ ก็ได้ให้ความไว้วางใจทีมงานนะครับ ให้มาเคลียร์พื้นที่นะครับ เพื่อเตรียมพื้นที่ในการที่จะปลูกมะม่วง นะครับจำนวน สี่สิบ ต้นนะครับ แล้วก็ต้นทุเรียน ต้นมะขาม ต้นมะยมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มีพื้นที่ว่างเปล่านะครับ ต้องการทำประโยชน์จากพื้นที่เพื่อลดภาษีที่ดินว่างเปล่า ก็ติดต่อทีมงานของเรามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สาม สอง แปด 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 หนึ่ง ครับ